สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Gold Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่สนุกกันเนาะว่า พลังงานของเขากับคุณวันนี้เป็นยังไง เรามาเช็คพลังงานใครคนนั้นกันนะคะ คนที่จบกันไปแล้ว เงียบกันไปแล้ว คนที่มีปัญหากัน คนที่อยู่ในใจของคุณตอนเนี้ย ดูซิว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงนะคะ เรามาเช็คพลังงานกัน ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานคุณกันก่อนว่า ตอนนี้พลังงานคุณเป็นยังไง ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน ให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณวันนี้จะเป็นยังไง พลังงานของพวกคุณ พวกคุณน่าที่จะจบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต จบเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ ที่ผ่านมาพวกคุณรู้สึกว่า ถ้าเป็นเรื่องความรักมันก็คง ไม่ไหวแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะจบ ถึงแม้ว่าจะยังรักอยู่ยังไงก็ตามสถานการณ์ของคุณตอนนี้ ผู้อ่านสัมผัสได้ว่าเหมือนพวกคุณไม่เอาแล้วอะ ใจของพวกคุณตอนนี้เหมือนต้องการอยากจะจบปัญหานี้แล้วหันหลังเลยค่ะ ไม่สนใจอีกต่อไปแล้วก่อนหน้านั้นจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ตอนนี้ไม่อยากอยู่จุดนี้แล้ว อยากจะจบปัญหาทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าใครปัญหาคนรอบข้างเพื่อนร่วมงาน หรือว่าใครก็ตาม ตอนนี้คุณไม่อยากจะสนใจอะไรแล้ว ใครก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณทุกข์ใจ คุณเคลียร์มากค่ะตอนนี้ เป็นฟีลอารมณ์ที่คุณเคลียร์กับกับความรู้สึกกับหัวใจตัวเองว่า คุณไม่เอาแล้วอะ พอแล้ว พอกับความเจ็บปวด พอกับความเสียใจ คุณพอแล้วกับความไม่จริงใจ คุณพอแล้วจริงๆ คุณเคลียร์กับความรู้สึกตัวเอง ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณทนนะ คุณก็พยายามที่จะ ไม่คิดอะไร แต่พอในจุดหนึ่งคุณรู้สึกว่าพอคุณพยายามที่จะทนกับสิ่งสิ่งนั้นไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คนคนนั้นก็ไม่ เลือกที่จะไม่พยายามอะไรกับคุณเลย เฉยปล่อยเรื่องราวให้ ปล่อยปัญหาให้มันแขวนอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาพยายามทำอะไรหรือเคลียร์ปัญหาอะไรกับคุณเลย คุณรู้สึกว่าต่อไปเนี้ยคุณขอเป็นคนจัดการกับเรื่องเรื่องนี้ ขอเคลียร์ด้วยตัวคุณเอง คุณรู้สึกว่าปัญหาเนี้ย มันอยู่กับคุณมานานมากแล้ว ในเมื่อใครคนนั้นเลือกที่จะไม่จัดการเลือกเลือกที่จะไม่ลงมือทำอะไร คุณจัดการเองค่ะ คุณจะไม่สนใจอีกต่อไปแล้ว คุณจะเมินเฉย บอกได้เลยว่าคนที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณก่อนหน้านั้น คนรัก ใครก็ตาม คุณจะเมินเฉยแล้วค่ะ คุณจะหันหลัง คุณจะตัดทุกคนออกไปจากชีวิตคุณจบหันหลัง เพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง แล้ววันนี้คุณชัดเจนในความรู้สึกของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณเสียใจมามากแล้ว ความรักครั้งนี้ มันอาจจะดีต่อใจคุณก่อนหน้านั้น และบางคนมันอาจจะมีมากกว่าสองคนนะคะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ไปมันก็เป็นความทุกข์ อยู่ไปก็ทำให้คุณเสียใจ มันทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้ ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้น คุณขอนิ่ง เห็นคุณค่าในตัวเอง ถึงแม้ว่าจะยังรัก แต่ความรักครั้งนี้มัน มันไปต่อไม่ได้อะค่ะ คุณต้องหันหลังเพื่อเคลียร์และจัดการสถานการณ์แล้วมาอยู่กับตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง นิ่ง คุณเสียใจมามากแล้วค่ะ จนวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณ คุณเย็นชา เจ็บจนชินจบ เจ็บจนชา คุณผ่านความเจ็บปวดมาจนวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณนิ่ง นิ่งอยู่กับตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง และคงไม่ไปเรียกอ้อนวอนร้องขออะไรกับใครอีกต่อไป คุณขออยู่กับตัวเอง เจ็บก็อยู่กับตัวเอง ทุกข์สุขก็อยู่กับตัวเอง เสียใจคุณก็ไม่ได้คิดที่จะไปอธิบายอะไรกับใคร พลังงานของคุณผู้อ่านเชื่อว่าตัวคุณเอง เป็นคนที่จัดการชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่เก่งคนหนึ่ง ชอบดูแล support คนรักด้วยซ้ำไป ไม่ว่าคนรอบข้าง คุณเป็นสายเปย์ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาคุณคิดว่าคุณ คุณเคลียร์มากเลยอะ คุณมองว่าคุณทำดีที่สุด แต่เมื่อฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไร แล้วคุณจะอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะ คุณหันหลังสิคะ จบสิคะ เคลียร์สิคะ พวกสะสมปัญหา พวกที่ไม่คิดที่จะลุกมาทำอะไรกับความรักครั้งนี้ แล้วคุณมีคุณค่ามากพอ ต่อไปนี้คือเห็นแต่ความเยือกเย็นของคุณ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ไม่ทราบว่าตรงไหม ถ้าไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลย หรือพลังงานคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ ดูซิว่าพลังงานของเขาเป็นยังไง ตอนนี้เขาสบายดีไหม พลังงานของเขาเป็นยังไงตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขาอยากคุยกับคุณนะ คนคนนี้เขาก็น่าที่จะใช้ชีวิตในเนื้อหน้าที่การงานและมองเป้าหมายอนาคตไปข้างหน้า แต่ผู้อ่านสัมผัสได้ว่าเขายังอยากคุยยังรอคอยใครคนหนึ่งอยู่ เชื่อว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางพลังงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรักในทางเลือก มันมีมากกว่าสองคนนะคะ เป็นทางเลือกของกันและกัน แต่ก็ยังรักและปรารถนากันอยู่ ยังเฝ้ารอคอย เชื่อได้เลยว่าเขายังต้องการคุณ ยังรอคอยการที่จะที่จะหาข้อตกลงกัน ยังรักคุณและยังปรารถนายังหลงไหลในตัวคุณอยู่ ยังรักคุณอยู่ ถ้าคุณเป็นทางเลือกของเขานะคะ ตอนนี้คนคนนี้ก็เครียดค่ะ ไม่สบายใจแน่นอน เขามีครอบครัวอยู่แล้ว บางพลังงานนะคะ เขามีครอบครัวอยู่แล้ว แต่เขาก็รู้สึกว่าตอนนี้เขาเครียดมาก ถ้าคุณนิ่งใส่เขา ถ้าคุณเลือกที่จะจบกับเขา ไม่มีความสุขค่ะ เฝ้ารอคอยคุณ ทำเป็นนิ่ง ทำเป็นใช้ชีวิตปกติ แต่จริงๆแล้ว ทุกข์ใจมาก เครียดค่ะ ต้องอาศัยยานอนหลับอ่ะ อืม เฝ้ารอคอยคุณปรารถนาในตัวคุณเจ็บค่ะ เจ็บในการที่คุณเลือกที่จะตัดจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณจบแบบเลือดเย็นน่ะ คุณตัดเขาแบบเลือดเย็น เป็นความรักที่เจ็บปวดค่ะ ความรู้สึกเขายังเหมือนเดิม เขายังอยากจะเริ่มต้นใหม่ การอยู่กับคุณมันคือความสบายใจ มันทำให้เขารู้สึกว่าเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง มีพลังใจ มีพลังกายที่จะสร้างสรรค์อะไรในชีวิต หน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกเขา เขาอยากมาหาคุณมากเลยอะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับคุณ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น เขาน่าจะช้าไป ชะล่าใจไป แต่วันนี้ในวันที่คุณไม่อยู่เขารู้สึกว่าเขาทุกข์ใจ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในในครอบครัวเขาในชีวิตเขาคนในครอบครัวเขายังไงก็ตามแต่การไม่มีคุณน่ะ เขาไม่มีความสุขเลยค่ะ เขามีความสุขว่าการที่คุณหลุดออกไปจากเขาอ่ะ คุณมีความสุขแต่เขาทุกข์อ่ะ คุณมีความสุข แต่เขาทุกข์ ดาบเสียบเขาเต็มเลยค่ะ แต่คุณกลับมีความสุขกับตัวเอง เขามองว่าคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกรายล้อม หลังจากที่ออกไปจากเขา แต่เขากลับทุกข์ใจ ความรู้สึกนี่เสียบทิ่มแทงเขา นอนไม่หลับค่ะ นอนไปงั้นแหละ ไม่หลับหรอก ถึงหลับก็หลับแบบประสาทอะ เขามองว่าคุณไม่ได้ทุกข์ใจกับเขา ไม่ได้เสียใจเหมือนที่เขาเป็น จะไม่เสียใจได้ยังไงอะ คุณ คุณผ่านจุดนั้นมาแล้วอะ คุณเจ็บไม่รู้จะเจ็บยังไงอะ เจ็บจนชิน เจ็บจนชา แต่วันเนี้ย แต่วันนั้นคุณเลือกที่จะอยู่กับเขาไง เจ็บก็อยู่อย่างนั้นอะ ทนอยู่นั่นอะ แต่ในวันหนึ่งคุณเลือกที่จะหันหลังออกไป เขากลับเป็นคนที่เจ็บแทน อยากทำเพื่อคุณแต่มันช้าไปไงคะ ในวันนี้คุณอาจจะอยู่ได้แล้ว เขาความรู้สึกเขาอยากจะมาพยายามในวันที่คุณมีความสุขแล้ว ในวันที่คุณอยู่ได้ คือเขากลัวคุณ คุณน่ะไปเริ่มต้นใหม่ด้วย เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณโดดเด่นมาก ชีวิตคุณน่ะค่อนข้างที่จะไปในทางที่ดี มีความสุขกับตัวเอง มีความสำเร็จกับตัวเอง มีชื่อเสียงบางพลังงาน มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีแต่คนอยากเข้าหาคุณ แต่กลับเป็นเขาเองที่ทุกข์ใจเจ็บปวด ไม่มีความสุข ตรงกันข้ามคุณกับมีความสุข มีความสำเร็จในชีวิต มีตัวเลือก มีทางเลือก มีแต่คนรายล้อมอยากเข้าหาคุณ เพราะคุณมีความโดดเด่นในตัวเอง เขาสัมผัสได้เลยว่าตอนนี้ชีวิตของคุณ คุณฉลาดมาก ชีวิตของคุณเหมือนคุณออกแบบ ชีวิตของคุณได้แบบมันเกินคาด เกินคาดมากสิ่งที่เขามองไป คุณมีเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด แต่ในวันนั้นน่ะ ทำไมเขาชะล่าใจ ทำไมเขาเลือกที่จะนิ่ง ทำไมถึงเลือกที่จะไม่ทำอะไร ทำไมถึงเลือกที่จะไม่พยายามให้มันดีกว่านี้ แต่ถ้าเขามีคนของเขาก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าเขาทำอะไรไปไม่ได้มาก เพราะว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว บางพลังงาน หรือถ้าเขาโสด ครอบครัวมีอิทธิพลกับเขา เรื่องนะ หรือไม่ อ่า หน้าที่การงานคนรอบข้างอะไรอาจจะไม่โอเคกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ผู้อ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขามีเจ้าของอยู่แล้ว วันนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากทำทุกอย่างอยากได้คุณกลับมา แต่มองดูมันดูเกินเอื้อมไปไหม พลังงานของคุณคือโคตรจะสุดยอด คุณมีความสุข คนคุณชี้นิ้วได้เลยอะ ชีวิตของคุณอะ คุณอยากได้อะไร คุณอยากทำอะไร คุณ คุณมีความสุข ไม่ต้องให้ใครมาจัดสรรให้คุณด้วย คุณอยากทำอะไรคุณ คือคุณจัดการด้วยตัวคุณเอง ด้วยความสามารถ ด้วยความเก่งของคุณ คุณประสบความสำเร็จมีความสุขกับตัวเอง เพราะฉะนั้นคนคนนี้อยากทำทุกอย่างเพื่อที่จะ อยากได้คุณน่ะ เออ ตอนนี้คุณเงียบใส่เขามาก เลือดเย็นกับเขามาก เขาอยากเคลียร์กับคุณค่ะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณ คุณชัดเจนมากตอนนี้ การที่จะเข้าหาคุณอ่ะ มันต้องมีเหตุผลที่มันสมเหตุสมผล เพราะว่าตอนนี้คุณคงไม่ได้มานั่งใจดี เพื่อที่จะมาในวันนั้นคุณรู้สึกว่าคุณต้องการเคลียร์ แต่เขาเลือกที่จะไม่เคลียร์ เลือกที่จะไม่ทำ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเลือกที่จะนิ่งบ้าง นิ่งแบบไม่อะไร แล้วแต่เลย แล้วแต่เลยอยากทำอะไรทำ ฉันไม่ได้อยู่ในจุดนี้แล้ว เพราะคุณเคลียร์คุณความรู้สึกของคุณไปหมดแล้ว การที่เขาอยากจะกลับมาเคลียร์กับคุณบอกได้เลยว่า ต้องหาเหตุผลดีๆนะ เพราะว่าคุณมันมันล้ำไปแล้วอะชีวิตของคุณอะมันดูเยือกเย็น มันดูชัดเจน มันดูจริงจัง ไม่ได้มานั่งหลอแหละ ไม่ได้มานั่งเพ้อฝันความรักบ้าบอคอแตกอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะคะ คุณนึกถึงหลักความเป็นจริง เท่านั้น ความชัดเจนมีอะไรพูดมา ตรงๆ อย่าอ้อมค้อม ถ้าไม่คิดว่าตัวเองไม่มีศักยภาพประมาณว่าก็อยู่นิ่งๆไป อย่าเสนออะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่าอย่าสะเอะอะไรอย่างเงี้ย อืม อาจจะไม่เพราะหน่อยช่างมันเนาะ มันอรรถรสในการอ่านไพ่ มาประณีตประดิษฐ์ประดอยคำพูดมาก ผู้อ่านมันก็ไม่ใช่นิสัยเท่าไหร่ มีอะไรก็พูดตรงๆอะค่ะ เนาะ มันก็จะมันดีไปอีกแบบนะคะ คนที่ไม่ชอบเลื่อนผ่านเลยค่ะ คนที่ไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ คนที่เขาค่อนข้างที่จะไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้ เขาก็รู้สึกว่าเขามันไปสะกิดต่อมเขาอะไรเงี้ย บอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะ ในการที่คุณเป็นแบบนี้ เขารู้สึกว่าเขาช็อก ช็อกในท่าทีของคุณ ช็อกในรูปแบบในลุคของคุณ ในอารมณ์ในการที่คุณเป็นแบบนี้ เขาก่อนหน้านั้นคุณน่าจะดีกับเขามาก คุณน่าจะรักเขามากก่อนหน้านั้น มันทำให้เขาได้รู้ว่าวันเนี้ย การที่จบกันไปพังกันไป มันทำให้เขาได้รู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณน่ะ เขาอยากเคลียร์กับคุณ เขารู้สึกว่าเขา เขา เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ เขาอยากเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาคิดถึงคุณมากค่ะ เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณ หลงไหลหลงเสน่ห์ ตอนนี้อารมณ์เขาอ่อนไหวมาก คิดถึงคุณมาก ถึงแม้ว่าบางพลังงานคุณจะเป็นแค่คนแอบคบแอบคุย แต่เขาก็อยากบอกว่าเขารักคุณมาก คุณมีอิทธิพลต่อเขามากเลยตอนนี้ เขาต้องการคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ คุณคือเนื้อคู่เขา ถึงมันจะคู่แบบไหนก็ตาม เขารู้ว่าคุณเป็นคนรักที่ดีมาก สำหรับเขา เขามารู้ใจตัวเองวันนี้ค่ะ ในวันที่ทุกอย่างมันพังแล้ว เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณ นะคะ มา มาดูซิว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป เขามอง อ่า ไม่เอาดีกว่า เอาสถานการณ์ดีกว่าเนาะ ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ มันจะมีการเหมือนรอค่ะ เหมือนนิ่งๆ เนี่ยเห็นไหม นิ่งในการที่จะมาเริ่มต้นใหม่ เพราะเขารู้สึกว่าเขาเสียดายคุณ เสียดาย รู้สึกว่าคิดถึงคุณหนักมาก ทั้งเสียดาย ทั้งคิดถึง ใจหนึ่งก็เหมือนกับไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณนี่ไงคะ เหตุผลทำไมคุณถึงรู้สึกว่าคุณรักแค่ไหนคุณก็ไม่อยู่จุดนั้น เพราะเขาไม่เคยชัดเจนกับสิ่ง กับ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลย เข้าใจได้บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะชัดเจนไม่ได้ ถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว แต่ว่าต้องเคลียร์ไหม ต้องพูดอะไรไหม ไม่ใช่นิ่งๆ ยึกยึกยักยักกับสถานการณ์ แล้วใช้คำว่ารอจังหวะโอกาสที่เหมาะสม เหมาะสมแล้วไง พอมันถึงเวลาคุณไม่อยู่จุดนี้ไง คุณมีความรู้สึกว่าคุณรอมานานมาก คุณรู้สึกผิดหวังกับ กับความรักครั้งนี้มากๆ ทั้งๆที่คุณให้ใจไปแบบเกินร้อยแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเคลียร์อะไรแบบทำให้คุณได้ชื่นใจอ่ะ มันเป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่ามันอึนๆ ถึงแม้ว่าจะยังรัก รู้ค่ะว่ารัก รู้ค่ะว่าคิดถึง แต่ไม่ได้กล้าขนาดนั้น จะมีการมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ จะมาเอาชนะใจกันอีกครั้งหนึ่ง ต่อ อ่า ก่อนหน้านั้นอาจจะเงียบอาจจะนิ่งนะคะ ความคิดถึงนี่แหละเป็นแรงผลักดัน จะมีการเทคแล้วค่ะ จากที่ไม่ทำอะไร ก็จะลุกขึ้นมาทำละ รู้สึกว่าจะมาเปย์คุณด้วยนะ รู้สึกว่า อยากจะจบปัญหาทุกอย่าง เพราะเขารู้สึกว่าเขารักคุณมาก ที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าการจบกันไปมันเจ็บอะ เขาจะกลับมาดูแลคุณ จะกลับมา support คุณ จะมีบางคนนี่มีอะไรของมีค่าติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะ เป็นของมีค่าชิ้นใหญ่ ก็ใหญ่สำหรับคนนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรอะนะ อาจบางคนก็อาจเป็นแหวนเพชรรถบ้านอะไร แต่คนของของคุณเนี่ย มันคืออะไร อันนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกัน แล้วแต่พลังงานของแต่ละคน เขาก็บอกว่าเขาอยากจบปัญหาทุกอย่าง อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่ทำให้คุณเสียใจ ปัญหาที่เคยเขาช้าก่อนหน้านั้น เขารอเกินไป เขาใจเย็นเกินไป วันนี้เขาจะจบปัญหานั้น เพราะว่าเขารักคุณ นะคะ เออ แล้ว แล้วคุณจะเอาด้วยไหมอ่ะ แล้วคุณจะเอาด้วยไหมคะ พลังงานของคุณจะยังไง ยอมไหม ยอมให้ พลังงานของคุณรู้สึกว่า คุณอยู่ได้อ่ะ คุณอยู่ได้แบบ อยู่ได้ดีด้วยนะ รู้สึกว่าการอยู่กับตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจดี เหมือนกับว่า อะ เอาที่คุณสะดวก ประมาณว่าเอาที่เขาสะดวก อ่า คุณไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยแล้ว คุณรู้สึกเหนื่อยมามากแล้ว อยากมาง้อก็มาง้อสิ อยากทำอะไรก็ทำ หรือไม่ทำก็แล้วแต่ คุณคิดแบบนั้นเลยนะ เพราะว่าคุณน่ะ ได้หลุดพ้นกับวิบากกรรมความรู้สึกเจ็บมา มาแล้ว เพราะฉะนั้น จะมาก็มา ไม่มาก็แล้วแต่ เพราะมันไม่ได้มีผลอะไรกับคุณ เพราะใจของคุณน่ะ คุณเหนื่อย คุณอยากพักแล้วกับความรู้สึกนี้ คุณไม่ได้ตื่นเต้นอะไรด้วย ไม่ว่าจะเอาอะไรมาง้อก็รู้สึกว่าคุณหาได้อะ ถ้าเรื่องเงินน่ะ คุณอยู่ได้อะ แต่ถ้าจะให้คุณไปเจ็บอีกครั้งหนึ่งก็คงไม่ได้นะคะ ดูซิว่าพลังงานจะยังไงอีก ถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว ถ้าให้คุณเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือก คุณก็รู้สึกว่า คุณคงไม่อะค่ะ เพราะคุณรู้สึกจะรู้สึกเฉยๆละ เพราะว่าคุณน่ะมีความสุขแล้วมีชื่อเสียง คุณรู้สึกว่าคุณเยียวยาตัวเองได้มากแล้ว คุณ balance ชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดี คุณประคับประคองกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นการที่จะให้คุณกลับไปเป็นตัวเลือกของใคร คุณไม่เอาแล้วค่ะ คุณหันหลัง เพราะฉะนั้นการที่จะมาง้อคุณ คุณก็ไม่เล่นด้วยอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันช้าไป การที่จะมาง้อคุณน่ะ มันเป็นแค่คำพูด คุณรู้สึกว่าที่บอกว่าเขาจะมาเปย์คุณ คุณก็รู้สึกว่าเงินที่มาเปย์หรือสิ่งของที่มาเปย์ก็ไม่ได้แบบดีต่อใจคุณขนาดนั้น หรือตัวเขาเองช้าเกินไป การที่จะลุกขึ้นมาตัดสินใจอะไรดูช้าเกินไป คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า อยู่เฉยๆ คุณนั่งมองว่าดูสิ ถ้ารักคุณแล้วจะกล้ากับคุณขนาดไหน คุณไม่ได้กระตือรือร้น คุณไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับสิ่งที่เขาทำในการที่เขาจะอยู่หรือเขาจะไป นี่คือพลังงานตอบรับของคุณนะคะ ก็มา เอาอีกสักสามใบสิ ยังไง ทำไมคุณไม่หือไม่อือกับเขาอะ หันหลังเฉยอะ เออ ก็คุณรู้สึกว่า ที่ผ่านมามัน มัน มัน มันขัดแย้ง มัน มัน มันร้อนใจ มันไม่มีความสุขกันที่คุณอยู่กับตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณรวยอะ มี คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขอยู่กับ เงินที่คุณหาได้ อยู่กับทรัพย์สมบัติ อยู่กับพื้นที่ของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขอะ การอยู่กับเขามันเป็นอะไรที่มีแต่ความทุกข์ใจ มีแต่ความร้อน ร้อนอกร้อนใจ ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องกลับไป เพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ที่เคยให้เขา ถามว่ามันยังอยู่ในใจคุณไหม ยังมี แต่ว่าการที่จะให้ไปรักเขา คุณมองว่าคุณเอาความรักนั้นมาให้กับตัวคุณเองดีกว่า เชื่อว่าคุณและเขายังรักกันค่ะ แต่เขาไม่ปล่อยคุณนะ ผู้อ่านสัมผัสได้ว่าเขาไม่ยอมปล่อยคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาหวงคุณ พวกคุณเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะ จะบอกให้ไม่ว่าจะเป็นคู่เป็นขี้อะไรไม่รู้ แต่พลังงานมัน อ่า <laughs> คู่มันไม่มีสามคนใช่ไหม คุณก็จะเถียงว่าคู่บ้าบออะไรแบบนี้อะไรเงี้ย ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย แต่พลังงานของเขาดูเหมือนเขามองว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขา และเขาหวงคุณด้วย เชื่อว่าคุณก็ยังรักเขา แต่คุณมองว่าการที่อยู่กับเขามัน มัน มัน คุณหมดอะไรตายอยากไปแล้วอะ ใจของคุณมันด้านชาแล้วอะ แต่เชื่อว่าก็ยังรักกันค่ะ ก็ลอง อ่ะ ลองดูว่าจะยังไงคุณกับเขานะ ก็พลังงานมันก็ยังรักกันน่ะ เออ มันไม่ปล่อยกันน่ะ เออ นะ ก็ลองดูซิว่าแล้วแต่พลังงานของแต่ละคนนะคะ ว่าจะเอาไหมกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวก็มันแล้วแต่เราเลยนะคะ เส้นทางชีวิตของเราเราเป็นคนเลือก นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Money Gold Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ